นักเรียนรู้หรือไม่ ไพ่หนึ่งสำรับมีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้ส่วนประกอบของไพ่หนึ่งสำรับกันค่ะ ไพ่หนึ่งสำรับแบ่งเป็น4หน้า ได้แก่ โพแดง โพดำ ข้าวหลามตัด ดอกจิก อย่างละ 13 ใบ ถ้าเราแบ่งไพ่ออกเป็นสี จะมีด้วยกัน2สีก็คือ สีแดง 26 ใบ เป็นหน้าโพแดง และข้าวหลามตัด ถ้าเราแบ่งเป็นสีดำ จะมี 26 ใบ เป็นหน้าโพดำ และดอกจิกค่ะ ไพ่หนึ่งสำรับประกอบด้วยตัวเลข 2 ถึง 10 นอกจากนี้ยังมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอีก 4 ตัวด้วยกัน ได้แก่ A เรียกว่า Ace J เรียกว่า Jack Q เรียกว่า Queen และ K เรียกว่า King ค่ะ ความน่าจะเป็น PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS หรือเราจะพูดให้เข้าใจง่ายๆว่า เอาเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วย Sample Space หรือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองค่ะ ความน่าจะเป็นเรื่องไพ่ตัวอย่างที่ 1 1.1 หยิบไพ่1ใบออกจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่หยิบได้ไพ่แต้ม4ในการหาความน่าจะเป็นของข้อนี้นะคะ นักเรียนจะต้องแยกหาส่วนประกอบของ NS และก็ NE ก่อนค่ะ ซึ่ง NS นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะดูจากผลลัพธ์ทั้งหมดของไพ่1สำรับ นั่นก็คือมี 52 ใบ เราจะได้ NS เป็น 52 ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่เราสนใจหรือ NE นะคะ คือเหตุการณ์ที่หยิบได้ไพ่แต้ม 4 ซึ่งไพ่1สำรับมีไพ่แต้ม 4 อยู่ด้วยกัน 4 ใบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ NE เท่ากับ 4 ค่ะ จากสูตรในการหาความน่าจะเป็น PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นักเรียนสามารถนำไปแทนค่าได้เป็น 4 ส่วน 52 และเราสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น 1 ส่วน 13 ค่ะ 1.2 หยิบไพ่1ใบออกจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่หยิบได้ไพ่โพแดง ไพ่1สำรับมี 52 ใบ NS เท่ากับ 52 เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือหยิบได้ไพ่โพแดง ซึ่งในไพ่1สำรับจะมีไพ่โพแดงด้วยกัน 13 ใบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ NE เท่ากับ 13 ค่ะ เมื่อนักเรียนนำไปแทนค่าในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แล้ว นักเรียนจะได้ออกมาเป็น 13 ส่วนด้วย 52 และยังสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น 1 ส่วน 4 ค่ะ 1.3 หยิบไพ่1ใบออกจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่หยิบได้ไพ่ดอกจิก หรือไพ่หมายเลข 5 ไพ่1สำรับมี 52 ใบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ NS เท่ากับ 52 ค่ะ เหตุการณ์ที่สนใจคือหยิบได้ไพ่ดอกจิก หรือไพ่หมายเลข 5 นักเรียนพิจารณาที่ไพ่ดอกจิกก่อนนะคะ ในไพ่1สำรับจะมีหน้าดอกจิกอยู่ 13 ใบ ต่อไปพิจารณาไพ่หมายเลข 5 ในไพ่1สำรับจะมีไพ่หมายเลข 5 อยู่ 4 ใบ ถ้านักเรียนสังเกตเห็น จะมีไพ่ที่เป็นใบเดียวกัน นั่นก็คือไพ่ที่เป็นหมายเลข 5 และมีหน้าเป็นดอกจิก เราจะนับเป็น 1 ใบเท่านั้นค่ะ หมายความว่า NE ในข้อนี้นักเรียนจะสามารถหาได้จากนำ13 บวก 4 แล้วก็ลบออก 1 คำตอบเป็น 16 นะคะ จากสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS นักเรียนสามารถนำไปแทนค่าในสูตรได้เป็น 16 ส่วนด้วย 52 และสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น 4 ส่วน 13 ค่ะ ความน่าจะเป็นเรื่องไพ่ตัวอย่างที่ 2 2.1 สุ่มหยิบไพ่2ใบจากสำรับ โดยหยิบไพ่ทีละใบ และไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่ 2 จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่มีหน้าสีแดง และไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ที่มีหน้าสีดำ พิจารณาที่ NS ก่อนนะคะ ในการหยิบไพ่ทีละใบ และไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่ 2 แปลว่าในครั้งที่ 1 เราสามารถที่จะหยิบไพ่ได้ 52 วิธี เมื่อเราไม่ใส่คืนกลับเข้ามา จะทำให้ในการหยิบครั้งที่ 2 ไพ่ก็จะเหลือ 51 ใบ NS ก็จะเท่ากับ 52 คูณ 51 ค่ะ เหตุการณ์ที่สนใจในข้อนี้นะคะคือ หยิบไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่มีหน้าสีแดง ซึ่งไพ่หนึ่งสำรับมีหน้าสีแดงอยู่ 26 ใบ และไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ที่มีหน้าสีดำ ในไพ่หนึ่งสำรับก็จะมีหน้าสีดำอยู่ 26 ใบเช่นเดียวกัน หมายความว่าเราจะสามารถหา NE ได้จาก 26 คูณ 26 ค่ะ เมื่อนักเรียนแทนลงไปในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS ก็จะได้เป็น 26 คูณ 26 แล้วทั้งหมดส่วนด้วย 52 คูณ 51 ถ้านักเรียนตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ข้อนี้ก็จะตอบ 13 ส่วน 51 ค่ะ 2.2 สุ่มหยิบไพ่2ใบจากสำรับ โดยหยิบไพ่ทีละใบ และไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่2 จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ที่หยิบได้ไพ่เคทั้ง2ใบ พิจารณาที่ NS ก่อนนะคะ ในการหยิบไพ่ทีละใบ และไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่2 นั่นหมายความว่า ครั้งที่1 นักเรียนจะหยิบไพ่ได้ 52 วิธี เมื่อเราไม่ใส่คืนกลับเข้ามา ในการหยิบไพ่ครั้งที่2 ก็จะเหลือ 51 วิธี NS เท่ากับ 52 คูณ 51 ค่ะ เหตุการณ์ที่สนใจคือ หยิบได้ไพ่เคทั้ง2ใบ ซึ่งใน1สำรับมีไพ่เคอยู่ด้วยกัน 4 ใบ หยิบไพ่เคครั้งที่1 เราจะสามารถหยิบได้ 4 วิธี ต่อมาในการหยิบไพ่เคครั้งที่2 หยิบโดยไม่ใส่คืนนั้นแปลว่าในไพ่เค4ใบจะเหลือไพ่เคแค่3ใบ NE ก็เลยจะเท่ากับ4คูณ3ค่ะ เมื่อนักเรียนนำไปแทนค่าในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แล้ว จะได้เป็น4คูณ3ทั้งหมดส่วนด้วย52คูณ51และเราสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น1ส่วน221ค่ะ 2.3 สุ่มหยิบไพ่2ใบจากสำรับ โดยหยิบไพ่ทีละใบ และไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่2 จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบได้ไพ่โพธิ์ดำและไพ่โพธิ์แดงอย่างละใบ พิจารณาที่ NS ก่อนนะคะ ในการหยิบไพ่ทีละใบและไม่ใส่คืนก่อนหยิบใบที่2ไพ่1สำรับมี52ใบ หมายความว่าครั้งที่1เราจะหยิบได้52วิธี เมื่อเราหยิบแล้วไม่ใส่คืน แปลว่าในครั้งที่2จะเหลือไพ่51ใบก็จะหยิบได้51วิธี ดังนั้น NS ก็จะเท่ากับ52คูณ51ค่ะ พิจารณาเหตุการณ์ที่สนใจนะคะ คือหยิบได้ไพ่โพธิ์ดำและไพ่โพธิ์แดงอย่างละใบ ในไพ่1สำรับมีไพ่โพธิ์ดำอยู่13ใบ และไพ่โพธิ์แดงอยู่13ใบ ก็จะได้ NE เท่ากับ13คูณ13ค่ะ และเราก็ยังสามารถที่จะหยิบไพ่โพธิ์ดำหรือโพธิ์แดงขึ้นก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะสลับวิธีได้อีก2วิธี ก็เลยจะได้ NE เท่ากับ13คูณ13และคูณ2ค่ะ เมื่อนักเรียนนำไปแทนในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แล้ว จะได้เป็น 13คูณ13คูณ2ทั้งหมดส่วนด้วย52คูณ51และเราสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น13ส่วนด้วย102ค่ะ ความน่าจะเป็นเรื่องไพ่ตัวอย่างที่3 3.1 สุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกันจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้ไพ่ที่มีหน้าสีแดงทั้ง2ใบ พิจารณาที่ NS ก่อนนะคะ โจทย์ในข้อนี้คือ เราจะต้องหยิบไพ่2ใบพร้อมกันจากสำรับ นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องใช้สูตร CNR ในการเลือก ก็คือ C52 เลือก 2 จะได้คำตอบออกมาเป็น 1,326 ค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่สนใจในข้อนี้ก็คือ หยิบได้ไพ่หน้าสีแดงทั้ง2ใบ ซึ่งในไพ่1สำรับจะมีหน้าสีแดงอยู่ด้วยกัน 26 ใบ และถ้าเราต้องหยิบ2ใบพร้อมกัน นักเรียนก็จะต้องใช้สูตรเป็น C26 เลือก 2 จะได้คำตอบ NE ออกมาเท่ากับ 325 ค่ะ เมื่อเรานำไปแทนในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS แล้ว จะได้เป็น 325 ส่วนด้วย 1,326 และเราสามารถที่จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็คือ 25 ส่วน 102 ค่ะ 3.2 สุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกันจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้ไพ่โพธิ์ดำและโพธิ์แดง พิจารณาที่ NS ก่อนนะคะ ในการสุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกัน นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้สูตรเป็น C52 เลือก 2 จะได้ NS เท่ากับ 1,326 ค่ะ เหตุการณ์ที่สนใจนะคะ คือหยิบได้ไพ่โพธิ์ดำและโพธิ์แดง สุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกัน แสดงว่าเราจะต้องหยิบได้โพธิ์ดำ1ใบ และโพธิ์แดงอีก1ใบค่ะ ในไพ่1สำรับจะมีโพธิ์ดำ13ใบ นักเรียนจะต้องเลือกมา1ใบ เราก็เลยจะต้องใช้สูตรเป็น C13 เลือก1ค่ะ และไพ่1สำรับก็มีโพธิ์แดง13ใบเช่นเดียวกัน เราจะต้องหยิบไพ่โพธิ์แดงมา1ใบ ก็เลยจะต้องใช้สูตร C13 เลือก1เหมือนกันนะคะ นั่นหมายความว่า NE เท่ากับ C13 เลือก1คูณ C13 เลือก1เท่ากับ13คูณ13เท่ากับ169ค่ะ
เมื่อนักเรียนนำไปแทนค่าในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS จะได้เป็น 169 ส่วนด้วย 1,326 และเราสามารถจะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เป็น 13 ส่วนด้วย 102 ค่ะ
3.3 สุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกันจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่ได้ไพ่ J ทั้ง2ใบ พิจารณาที่ NS นะคะ ในการสุ่มหยิบไพ่2ใบพร้อมกัน นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้เป็น C52 เลือก 2 NS ก็เลยจะเท่ากับ 1,326 ค่ะ เหตุการณ์ที่สนใจในข้อนี้คือ หยิบได้ไพ่ J ทั้ง2ใบ ซึ่งในไพ่1สำรับมีไพ่ J อยู่ด้วยกัน4ใบ นักเรียนจะต้องหยิบ2ใบ นั่นหมายความว่า NE จะเท่ากับ C4 เลือก2 เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ เมื่อเรานำไปแทนในสูตร PE เท่ากับ NE ส่วนด้วย NS จะได้เป็น 6 ส่วนด้วย 1,326 และเราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ นั่นก็คือ 1 ส่วน 221 ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้ความรู้ และเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับส่วนประกอบของไพ่หนึ่งสำรับ เพราะจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้นักเรียนนำไปหาความน่าจะเป็นได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ